มาสบายดีวันนี้เรามาเที่ยว พูลวิลล่าโอ้เย็นเย็นเย็นตรงนี้ เย็นมากเลย นี่ เป็นป่าไผ่นะครับ นี่เป็นป่าไผ่ บรรยากาศก็จะได้ feel ทรอีกแบบหนึ่งนะ ร้อนๆอย่างนี้มาเที่ยวกันครับนะเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปเที่ยว ไปเที่ยวถนนคนเดินถนนข้าวปุ้นเนาะ นี่ บรรยากาศสวยงามมากลงเล่นน้ำได้เลยนะครับตอนนี้ลม อากาศดีแต่โอ้ออกไปแดดโคตรร้อนเลยล่ะ ร้อนมากๆเลยครับเหมาะสำหรับ อยู่ในร่มมาก นี่นะ อยู่ในร่มจะเย็นสบายเลย นี่ก็จะเป็นบาร์ของในตัวพูลวิลล่านะครับ ก็จะนั่งชิลกันแบบเย็นสบายเลยล่ะ นะสำหรับใครอยาก จองห้องเช่าจองห้องพักก็ติดต่อมาได้นะครับใต้คอมเมนต์เราเลย เรายังไม่ได้บอกนะ ว่ามัน อยู่แถวไหน สวยงามครับ นะราคาห้องพักก็ไม่แพงด้วย สำหรับใครที่สนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับนะพอดีวันนี้เรามาใช้ gift voucher เป็นบัตรกำนัลเป็นบัตรส่วนลดนะครับพอดีเราจับได้ในช่วงปีใหม่นะมูลค่าก็ ไม่มากนักแต่ก็สามารถทำให้เรา มันก็ดีครับเป็นของขวัญปีใหม่นะเป็นช่วงสงกรานต์นะปีใหม่ไทยเรา ก็ได้เอามาใช้นะมันหมดเขต30 มิถุนาแต่เราเพิ่งมาใช้ตอนเดือน เมษา ก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ ได้นี่เราก็จะปล่อยสิทธิ์ไปนะ เนี่ยจะปล่อยสิทธิ์ตัวเองไป นี่เป็นวิวทิวทัศน์โอ้สวยงามมากเลย มันมีพี่คนหนึ่งที่ขายอยู่ด้วยกันก็ของแกน่าจะได้เป็น ตัวห้องพักประมาณ 3,000 กว่าบาท อันนี้จะเป็นน้ำเย็นมากนะโอ้เย็นเย็นเย็น น้ำเย็นมาก สวยงามยามตามากเลย ไปเดี๋ยวไปกินกัน